นั่งสมาธิเพื่อเปิดและทำความสะอาดจักระ ซึ่งคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่2นะครับ จริงๆแล้วก่อนลงมือปฏิบัติ อยากให้ทุกๆท่านฟังก่อนสักหนึ่งรอบเพื่อทำความเข้าใจ แล้วรอบสองจึงค่อยเปิดและปฏิบัติไปพร้อมๆกับคำแนะนำนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับกับ จักระที่2จักระที่2จักระสวาธิสถาระ ซึ่งเป็นธาตุน้ำ การฝึกเพื่อเปิดและทำความสะอาดจักระสวาธิสถาระ เริ่มแรก อยากให้ท่านหาบริเวณ ที่มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อทำการนั่งสมาธิจะได้ไม่มีผู้ใดมารบกวน การฝึกเพื่อเปิดและทำความสะอาดจักระสวาธิสถาระ ให้ท่านนั่งลง เหมือนท่าคุกเข่านะครับ แต่ให้วางหลังเท้าแนบกับพื้นไปเลย แต่ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องหัวเข่าก็ให้ท่านนั่งขัดสมาธิได้ครับโดยวางขาทั้งสองข้าง ลงบนพื้นสบายๆ หลังตรง วางมือทับกัน โดยมือขวาอยู่ด้านล่างมือซ้าย แล้วเอานิ้วโป้งทั้งสองมือมาชนกันนะครับ ท่านสามารถดูตามภาพได้เลยครับ หลังจากนั้น ก็ให้ท่าน หายใจเข้าออกยาวๆ สบายๆ ผ่อนร่างกายให้หมดนะครับ เปิดสมอง ผ่อนคลายร่างกาย สำรวจให้ทั่วร่างกายว่า ท่านเกร็งคอหรือเปล่า ขมวดคิ้วไหม ผ่อนคลาย เกร็งหัวไหล่หรือไม่ เกร็งหลังหรือไม่ ทั้งหมดนี้ให้ท่านสำรวจตั้งแต่ศีรษะ จดเท้านะครับ ถ้ามีบริเวณไหนเกร็งอยู่หรือไม่สบาย ให้พยายามผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณนั้นครับ เปิดสมอง ทิ้งทุกอย่างก่อนไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆในชีวิต ปัญหางาน ปัญหาในครอบครัว เรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวัน ให้บอกกับตัวเองว่า ขณะนี้ ท่านต้องการพักผ่อน แล้วท่านก็ผ่อนคลายให้สบาย โดยการ หายใจเข้าออกยาวๆ สบายๆ หายใจเข้าลึก หายใจออก ยาว หายใจเข้า ลึก หายใจออก ยาว ให้ท่านรู้สึกสบาย หายใจเข้าลึก หายใจออก ยาว หลังจากนั้น ให้ท่านหลับตาลงเบาๆและฟังข้อมูลดังที่จะกล่าวต่อไปนี้ครับ จักระที่สอง จักระสวาธิสถาระ ธาตุน้ำ จักระนี้จะมีลักษณะเป็นดอกบัว มีสีส้ม จะอยู่บริเวณช่องท้องด้านล่าง ต่ำกว่าสะดือลงไปเล็กน้อยนะครับ และอยู่ลึกเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง จักระนี้จะเกี่ยวพันกับระบบการสืบพันธุ์ อัณฑะและมดลูก กระเพาะปัสสาวะ และความรู้สึกทางเพศ จักระนี้ จะคอยควบคุมความเป็นตัวตนของเรา และควบคุมอวัยวะที่อยู่นอกเหนือจากอำนาจจิต จักระนี้จะทำให้เรารู้จักเป็นผู้ให้ และเป็นผู้รับในขณะเดียวกัน ทำให้เราสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ต่างๆได้ดี มีส่วนช่วยในการส่งเสริมให้มีความคิดสร้างสรรค์ ให้เข้ากับคนได้ง่าย ส่วนกลิ่นที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของจักระสวาธิสถาระนี้ก็คือ กลิ่นกระดังงา และไม้จันหอมครับ ถ้าท่านมีกำยานกลิ่นเหล่านี้ ท่านสามารถจุดในขณะที่ท่านทำสมาธิอยู่ได้ครับหรือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ และเมื่อจักระนี้ถูกเปิดขึ้นแล้ว ท่านจะรู้สึกว่า ท่านจะมีความรู้สึกทางเพศดีขึ้น และอยากให้ท่านยอมรับกับมันนะครับว่า เรื่องเพศนั้น มันเป็นหนึ่งในพลังที่ทรงพลังของเรา เป็นพลังแห่งการสร้างสรรค์ในทางบวกของชีวิตมนุษย์ทุกคนครับ ท่านจะเป็นผู้ที่ให้เกียรติผู้อื่น และมีความสุขในชีวิตในรูปแบบต่างๆของตนเอง ท่านจะมีความคิดสร้างสรรค์ ที่เกิดจากความพยายามของตนเองอยู่เสมอๆถึงแม้บางครั้ง อาจจะไม่ประสบผลสำเร็จดีเลิศอะไรมากนัก แต่ท่านก็จะมีความสุขครับ และท่านจะรู้สึกว่า ท่านได้ทำมันอย่างเต็มที่แล้ว เอาละครับทีนี้ อยากให้ทุกท่าน ยังอยู่ในอริยาบถเดิมนะครับและเริ่มตั้งสมาธิตามเสียงผมไปนะครับ สำรวจร่างกายทุกส่วนของท่าน ให้ทุกส่วนนั้นผ่อนคลาย ไม่เกร็ง ผ่อนคลายคิ้ว ผ่อนคลายมุมปาก ผ่อนคลายต้นคอ ผ่อนคลายหัวไหล่ ทิ้งน้ำหนักของข้อศอกลงด้านล่าง เปิดสมองของท่านให้โล่ง โดย พยายามละทิ้งทุกสิ่งในโลกใบนี้ ไว้ชั่วขณะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน เรื่องส่วนตัว ปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวัน และให้บอกกับตนเองว่าณช่วงของเวลานี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าตัวของท่าน ให้ท่านอยู่ในสมาธิ โดยการเอาสติ ไปจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออก เอาสติสมาธิ ไปจับอยู่ที่ปลายจมูกของท่านนะครับ ให้ท่านรู้สึกถึงกระแสของลมหายใจ กระแสของพลังงานอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล ซึ่งจะมีสีสันที่เป็นสีส้มอ่อนๆเหมือนแสงแดดยามเย็น มีความอบอุ่น มีความสดชื่น ปะทะปลายจมูกของท่าน แล้วมันก็ค่อยๆลื่นไหลเข้าไปในร่างกายทางจมูกนะครับ ไหลลึกไปถึงบริเวณที่ตั้งของจักระนี้ ซึ่งอยู่บริเวณหน้าท้อง ให้ท่านรู้สึกถึงกระแสพลังงานนี้ ได้เข้าไปชำระล้างสิ่งสกปรกต่างๆที่ตกค้างอยู่บริเวณนี้ และก็ถูกผ่องถ่ายออกมากับลมหายใจออกยาวๆ สบายๆ โดยที่ไม่รู้สึกเกร็ง ท่านไม่ต้องรีบร้อนครับ ให้เวลากับตนเองในการหายใจแบบนี้ สักครู่ ทำซ้ำๆไปครับโดยการ หายใจเข้า ลึก และให้เห็นว่า มันมีพลังงานอันยิ่งใหญ่ของจักรวาลที่มีสีส้มอ่อน ปะทะปลายจมูก และเข้าไปในร่างกายเรา ไปชำระล้างสิ่งสกปรกบริเวณจักระนี้อีกครั้งหนึ่ง และนำพาเอาสิ่งสกปรกต่างๆออกมากับลมหายใจออกอีกครั้ง ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับและหายใจเข้าให้ลึกและเห็นภาพเช่นนั้น รวมหายใจออกยาวๆสักครู่ครับ คราวนี้ เราจะเอาจิตที่จับอยู่ปลายจมูก และสมาธิ ไปจดจ่ออยู่บริเวณที่ตั้งของจักระนั้นแทนนะครับ หลังจากที่เราเอาจิตและสมาธิจับอยู่ที่ปลายจมูกมาระยะหนึ่งแล้ว ต่อไปนี้ ขอให้ท่านย้ายเอาจิต และสมาธิ ไปจดจ่ออยู่บริเวณที่ตั้งของจักระนั้นแทนครับ คือ ต่ำกว่าสะดือเล็กน้อย ลึกเข้าไปใกล้กับกระดูกสันหลัง ให้ท่านเห็นภาพเป็นดอกบัว สีส้มอ่อนๆหมุนวนขวาอย่างช้าๆในบริเวณนี้นะครับ และให้ท่านหายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆพร้อมออกเสียงสวดมนต์ว่า วาม ในขณะที่จิตยังคงโฟกัสอยู่ที่จักระสวาธิสถาระ จำไว้นะครับ ให้ท่านเห็นภาพว่าจักระนี้เป็นรูปดอกบัวสีส้ม กำลังหมุนอยู่ภายในลำตัว ให้ท่านอยู่ในอริยาบถนี้ และเอาสมาธิและจิต จดจ่ออยู่กับจักระนี้นะครับ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เอาละครับ ขณะที่สมาธิจิตของท่าน กำลังจับอยู่ที่ดอกบัวสีส้ม ให้ท่านบอกกับตัวเองตามผมนะครับว่า ฉันจะให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ฉันจะพอใจที่จะใช้ชีวิต ในรูปแบบของตนเอง ฉันพร้อมที่จะเป็นผู้ให้กับผู้อื่นก่อนเสมอ ฉันจะไม่โมโหอะไรง่ายๆ ฉันเป็นคนที่ดูดี ในรูปแบบของฉัน ฉันจะไม่เลียนแบบผู้ใด ฉันจะเป็นตัวของฉันเอง ทุกๆความสำเร็จไม่ว่าจะเล็กน้อย ฉันก็จะภูมิใจและฉันจะมีความสุขกับมัน ฉันเป็นผู้ที่มีความสามารถ และฉันสามารถทำได้ทุกสิ่งที่มนุษย์ทำได้ นั่งสมาธิโฟกัสไปที่ดอกบัวสีส้มที่หมุนอยู่บริเวณนั้นสักครู่ครับ และให้เห็นว่า ขณะนี้ ดอกบัวสีส้มดอกนั้น เริ่มสะอาดหมดจด เปล่งประกาย เหมือนแสงแดดยามบ่ายที่สะท้อนกับท้องน้ำ ในความสงบของยามเย็น ให้ท่านอยู่กับอารมณ์นั้นสักครู่ครับ ขณะนี้ จักระที่ท่านเพ่งอยู่ก่อนนี้ เป็นดอกบัวสีส้มสดใส และมันได้บานเต็มที่แล้วครับ ตอนนี้ถือได้ว่า จักระสวาธิสถาระของท่านนั้น สะอาดดีแล้ว ท่านจะรู้สึกได้ว่า ร่างกายของท่านนั้นสดชื่น สบาย อย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน เพราะตอนนี้ ท่านได้เปิดจักระสวาธิสถาระ ให้มันทำงานได้เต็มที่แล้วครับ ท่านทำได้ ท่านมีพลังพอที่จะทำสิ่งต่างๆในชีวิตได้อย่างดี ค่อยๆดึงจิตออกมาที่ผิวหนังภายนอกครับ ให้ท่านรู้สึกถึงอากาศภายนอก ที่กำลังห่อหุ้มอยู่กับตัวท่าน อากาศที่สัมผัสกับต้นแขนท่านและร่างกายท่าน ค่อยๆกระพริบตาถี่ๆและลืมตาขึ้นช้าๆให้ปรับกับแสงภายนอก และท่านสามารถทำกระบวนการต่างๆนี้ซ้ำได้อีกตามต้องการเพื่อเป็นการชำระล้างจักระสวาธิสถาระนี้ ได้อีกตามต้องการนะครับกี่ครั้งก็ได้ หรือจะเลยไปเพื่อเปิดจักระต่อไปก็ได้ครับ พยายามฝึกทีละจักระนะครับค่อยๆฝึกไปช้าๆไม่จำเป็นต้องทำวันเดียวครั้งเดียวแล้วผ่านเลยครับ ทำเรื่อยๆสำหรับวันนี้ การเปิดจักระและทำความสะอาดจักระสวาธิสถาระนั้น ก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ในเรื่องของ การเปิด และ ทำความสะอาดจักระที่3จักระมณีปุระ